สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอย เฉพาะกิจนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจของวันที่สองนะครับเดือนสี่นะครับปีหกหกนะครับก็คือวันที่สองเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกฮานอยก็คือเวียดนามนะครับเวียดนามนะครับเวียดนามเฉพาะกิจนะครับจะออกทุกวันทุกวันเลยเวลา สิบหกนะครับจุดศูนย์ศูนย์นถึง สิบหกจุดสามศูนย์น ก็คือสี่โมงเย็นถึงสี่โมงครึ่งของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามนะใครที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจอย่างเดียวนะครับกดไลค์กดแชร์อะไรก็ว่าไปนะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆนะไม่เจ็บไม่จนลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอแทนคำขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาให้กำลังใจนะครับกดถูกใจให้ทุกคลิปทุกคลิปเลยเราก็มีอะไรมาฝากตามนี้เลยนะครับจดเอานะ สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกฮานอยเฉพาะกิจนะครับ เด่นสาม สี่ ห้านะครับเน้นที่ห้านะตัวรองคือสี่นะครับอืมประมาณนี้ รองคือสี่ ห้าเจ็ดเจ็ดห้านะครับอ่าจดไปเลยทุกตัว ห้าแปดแปดห้า ห้าเก้าเก้าห้า ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้านะครับ ส่วนสี่ก็สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่แปดแปดสี่ สี่เก้าเก้าสี่ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ สี่หนึ่งหนึ่งสี่นะครับ ตัวรองก็คือสามนะใครชอบสามก็จัดไปนะครับ ถ้าสามมาก็น่าจะเป็นสาม สาม สามเก้าสามศูนย์สามหนึ่งนะครับถ้าสามมานะอืมประมาณนี้นะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดี ได้เฮได้กรีดกันนะครับขอบคุณนะครับ วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับสวัสดีครับ